สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์นะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนทุกท่านนะครับขอสันติสุขและพระพรของพระเจ้าที่จะดำรงอยู่กับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับ ผมเองได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรในโรงเรียนที่เขาจะมี เขาเรียกว่านักกีฬาความสามารถพิเศษนะครับก็พูดง่ายๆคือโควต้านักกีฬานะครับก็ใช้ความสามารถทางการกีฬาของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่าบาสเกตบอลนะครับก็ฟุตบอลเนี่ยก็เล่นกัน11คนใช่ไหมครับแล้วก็บาสเกตบอลก็5คนแต่ว่าขนาดทีมของนักกีฬาที่เขารับไปเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากยกตัวอย่างเช่นผมไปโรงเรียนหนึ่งเนี่ยบาสเกตบอลเล่นกัน5คนเนี่ยมีนักกีฬาในทีมเนี่ยนะครับประมาณ 30-50 คนนะครับฟุตบอลก็ยิ่งมากกว่านั้นนะครับเรียกว่า50หรือว่าเกือบจะ100คนทีเดียวนะครับก็ทำให้เรารู้อย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีนักกีฬาหลายคนทีเดียวนะครับที่ตลอด6ปีนะครับคือตั้งแต่ม.1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ยเป็นตัวสำรองตลอดนะครับด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็เลยทำให้นักกีฬาตัวสำรองหลายๆคนเนี่ยก็เกิดความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับเช่นบางคนก็จะมาบ่นกับผมเวลาที่ผมไปอบรมว่าโอ้ผมไม่มีทางได้ลงหรอกครับอาจารย์ผมตัวเล็กมากเลยผมตัวเตี้ยเกินไปผมไม่เหมือนนักกีฬานะครับแล้วก็ไอ้ความคิดแบบนี้มันก็เลยมีผลทำให้เขาเนี่ย ไม่ค่อยซ้อมใช่ไหมฮะหรือว่าไม่ค่อยตั้งใจในการฝึกฝนตัวเองนะครับอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็ อุบัติการณ์มันเกิดขึ้นนะครับบางทีเนี่ย โค้ชเนี่ยเขาเน้นผลการแข่งขันเขาก็อยากจะใช้นักกีฬาตัวจริงเพื่อให้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับบางทีเนี่ยกองหน้าหัวแตกนะครับโกไหลหลุดนะครับมันก็เกิดอุบัติการณ์ที่ทำให้นักกีฬาตัวสำรองเนี่ยจำเป็นต้องลงนะครับแล้วก็เมื่อลงไปเนี่ยหลายๆคนก็คว้าโอกาสตัวเองเอาไว้ได้นะครับก็คือว่าสามารถทำได้ดีเทียบเท่านักกีฬาตัวจริงหรือว่าทำได้ดีกว่าก็ทำให้เขามีโอกาสที่จะลงอย่างต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยทีเดียวเนี่ยมักจะลงไปแล้วก็ตื่นกลัวตื่นเต้นหรือไม่มีสมรรถภาพร่างกายที่เพียงพอที่จะสามารถต่อสู้กับสถานการณ์จริงๆของกีฬาอันนั้นได้นะครับเช่นเดียวกันเราจะเห็นว่า สถานการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยอย่างไม่คาดฝันนะครับความพร้อมที่เราต้องการทำอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันไม่มีอยู่จริงนะครับเราไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งเมื่อเราพร้อมได้เพราะว่าเหตุการณ์มันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลายกตัวอย่างเช่นวันนี้ปกติเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมจะส่ง PowerPoint เนี่ยนะครับมาให้ทีมศาสนกิจเนี่ยตอนเช้านะครับก็เปิด โน้ตบุ๊กตามปกตินะครับมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับยังไม่6โมงก็เปิดโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็กด power นะครับแล้วก็เตรียมส่งนะครับกันจังหวะที่เตรียมส่งอยู่ๆแบตก็เสื่อมนะฮะแล้วมันก็ดับไปนะฮะวันนี้ก็เลย ต้องขึ้นมาพูดแบบพร้อมนะฮะพร้อมจะพูดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีสื่อเหมือนที่พี่น้องคุ้นเคยก็ไม่มีสไลด์นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของพระธรรมเยเรมีนะครับเยเรมีคือผู้เผยพระวจนะที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับท่านเองเนี่ยเป็นคนที่เขียนพระคัมภีร์2เล่มนะครับก็คือพระธรรมเยเรมีและพระธรรมเพลงคร่ำครวญนะครับ พระธรรมเพลงคร่ำครวญก็คือบทที่เราเอามาแต่งความรักมั่นคงใช่ไหมครับที่เรามักจะคุ้นหูกันนะครับดังนั้นเยเรมีเนี่ยเป็นผู้เผยพระวจนะที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับมีความยาวถึง52บทในพระธรรมเยเรมีนะครับวันนี้เป็นบทแรกที่เราเนี่ยคัดออกมานะครับ เราสันนิษฐานว่าเยเรมีเนี่ยนะครับ น่าจะอายุประมาณ30ตอนที่เขาเนี่ยเริ่มออกมารับใช้คือปุโรหิตเนี่ยเขาจะรับใช้ตอนอายุ30ถ้าเราดูในข้อที่1ข้อที่2 3เนี่ยเป็นเบื้องหลังของพระคัมภีร์ตอนนี้จะเห็นว่าเขาเป็นบุตรของฮาวคียานะครับผู้เป็นหนึ่งในหมู่ปุโรหิตทำให้เรารู้ว่าเขาเป็นคนเผ่าเลวีนะครับที่รับหน้าที่ในการรับใช้พระเจ้านะครับแล้วก็บอกอีกว่าอยู่อาศัยอยู่ที่เมืองอานาโทษเนี่ยอานาโทษเนี่ยนะครับอยู่ในแผ่นดินของเผ่าเบนจามินคือแผ่นดินยูดาห์นะครับอาณาจักรอิสราเอลเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งก็จะมีแตกเป็นเหนือและใต้นะครับ10เผ่าอยู่ทางเหนือ2เผ่าอยู่ทางใต้คือเบนจามินกับยูดาห์นะครับแล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยก็อาศัยอยู่ในแผ่นดินของเผ่ายูดาห์แผ่นดินของเผ่าเบนจามินนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับมาถึงเยเรมีในรัชกาลของโยสิยานะครับโยสิยาเนี่ยเป็นโอรสของอาโมนนะครับอยู่ประมาณ ปี 620 ก่อนคริสตศักราชนะครับตอนนั้นอายุประมาณ30 ปีแล้วแล้วก็โยสิยาเนี่ยครองราชย์ประมาณ31 ปีเขาบอกว่าเขามาทำงานอยู่ในช่วงที่โยสิยาครองราชย์13 ปีนะครับถัดจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขารับใช้จนถึงเสเดคียาเสเดคียาที่เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของยูดาห์นะครับถ้าเรานับรวมกันไปจะมีกษัตริย์5องค์ด้วยกันนะครับโยสิยาเยโอยาหาดเยโฮยาคิมเยโฮยาคีนเสเดคียานะครับคนหนึ่งก็31 ปีแต่เขารับใช้แค่18 ปีใน31 ปีนี้คนต่อมาอยู่แค่3เดือนนะครับถูกจับไปอยู่อียิปต์ไปเป็นเชลยคนต่อมา11ปีคนต่อมา3เดือนคนสุดท้าย11ปีรวมๆกันแล้วเนี่ยเขารับใช้อยู่ในอาณาจักรยูดาห์เนี่ย40ปีกับ6เดือนนะครับก็เชื่อกันว่าเขาน่าจะไปเสียชีวิตที่แผ่นดินอียิปต์นะครับรู้ไหมครับเขาถูกเรียกมาทำอะไรนะครับ เยเรมีน่าสงสารมากนะครับถูกเรียกออกมาให้เผยพระวจนะเรื่องเกี่ยวกับการกล่าวโทษแผ่นดินเกิดของตัวเองนะครับเพราะว่า เยรูซาเล็มและยูดาห์เนี่ยทำบาปนะครับนับถือรูปเคารพนะครับแล้วก็พระเจ้าก็บอกว่าจะตีสอนเขาเผยพระวจนะให้เขากลับใจใหม่บอกล่วงหน้า40ปีนะครับในช่วงเยเรมีนะครับแต่ว่าพวกเขาไม่กลับใจใหม่นะครับและพระเจ้าบอกล่วงหน้าแล้วนะครับว่าพวกบอกไปแล้วพวกเขาก็จะไม่กลับใจใหม่เยเรมีต้องไปพูดในสิ่งที่ทำไมครับรู้ทั้งรู้ว่าไม่เกิดผลนะครับแล้วก็จะต้องเห็นแผ่นดินของตัวเองเนี่ยถูกเป็นอาณานิคมของบาบิโลนเนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่น่าสงสารอย่างมากๆเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราย้อนกลับมาในวัยเด็กของเขา เมื่อกี้นะครับเรามีโอกาสได้อ่านในพระวจนะของพระเจ้าร่วมกับผู้นำนมัสการบอกว่าพระวจนะของพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่าเราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่าง สร้างตัวเจ้าในครรภ์นะครับพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกกับเรานะครับว่าพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเยเรมีหมายถึงการทรงเรียกนะครับอันนี้ในคริสเตียนเราจะเรียกว่าการทรงเรียกก็คือว่าเรียกให้เขาออกมารับใช้ในหน้าที่พิเศษหน้าที่พิเศษนี้คืออะไรก็คือผู้เผยพระวจนะนะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยจะมีคนที่ถูกเรียกออกมาเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนเป็นผู้นำประเทศนะครับทำงานเคียงข้างกษัตริย์เนี่ยอยู่ประมาณ1คน2คนที่โดดเด่นนะครับไม่มากกว่านี้ ในเวลานั้นเองเนี่ยเมื่อเยเรมีฟังแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับตกใจหรือดีใจครับ เขาบอกว่าทำไมครับเขาบอกว่า แล้วข้าพเจ้า ก็กราบทูลว่าข้าแต่พระเจ้าดูเถิดข้าพระองค์พูดไม่เป็นเพราะว่าข้าพระองค์เป็นเด็กไอ้ที่ว่าเป็นเด็กนี่อายุประมาณ30นะฮะ ใครเกิน30หรือยังครับทุกคนครับ แม้ว่าหน้าตาเราจะดูเหมือนไม่ถึงนะแต่ว่าเราเกิน30แล้วทุกคนแน่นอนนะครับ30นี่เด็กไหมครับ ไม่เด็กนะไม่เด็กแต่ว่าในเวลานั้นนะคนยิวก็คนที่ไม่แต่งงานก็จะถือว่าเป็นเด็กนะครับหรือว่าคนที่เพิ่งรับใช้นะปีแรกอะ30ก็บอกถือว่าเป็นเด็กนะครับเขาบอกว่าเขาจะไปพูดได้ยังไงคำว่าพูดไม่เป็นตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าพูดไม่ได้นะครับแต่หมายความว่าเวลาพระเจ้าให้เผยพระวจนะเนี่ยพระเจ้าจะให้เผยพระวจนะกับคนที่เป็นผู้ปกครองประเทศนะครับกษัตริย์ปุโรหิตคนที่เป็นขุนนางคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะครับเขารู้ตัวว่าทำไมครับเขาอะ เมื่อเทียบกับคนอื่นเขาเป็นเพียงคนธรรมดานะครับไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรแบบนั้นได้เขาจึงบอกว่าเขาเป็นเด็ก พี่น้องที่รักครับที่มันก็คล้ายๆสถานการณ์ในชีวิตของเราเหมือนกันนะครับบางครั้งเนี่ยเราจะพบว่ามันมีอุบัติการณ์บางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องไปทำหน้าที่บางอย่างเนี่ยที่เราไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้านะครับว่าเราจะต้องรับผิดชอบหน้าที่นั้นๆวันนี้พระคำของพระเจ้าก็หนุนใจพวกเรานะครับให้เรามีความพร้อมเมื่อไม่พร้อมเพราะว่า สถานการณ์ที่พร้อมแล้วไม่มีอยู่จริงนะครับ มีหลายๆครั้งเนี่ยเราตัดสินใจว่าเราจะทำบางอย่างเมื่อพร้อมเช่นอะไรครับผู้หญิงผู้ชายหลายคนจะบอกผมบ่อยๆเลยว่าเขาจะแต่งงานเมื่อเขา พร้อมคำว่าพร้อมคืออะไรครับ นะฮะบางคนก็บอกว่าเมื่อมีบ้านเมื่อมีรถนะครับเมื่อเรามีบ้านมีรถก็มีหนี้ด้วยใช่ไหมครับก็จะรู้สึกว่าไม่พร้อมจะต้องมีเงินอีกสักเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับหลายๆคนรอความพร้อมรอนานมากจนกระทั่ง ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับแต่ว่าคนที่อยากจะแต่งด้วยเขาไม่พร้อมแต่งกับเราแล้วก็มีเหมือนกัน นะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะหนุนใจพวกเราว่าความพร้อม ของเราเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับแต่เราจงพร้อมที่จะทำเมื่อมันถึงวาระและเวลาที่เราควรจะทำ เวลาที่เราลงไปทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับเราเองเนี่ยมีการวางแผนล่วงหน้ามาไหมครับว่าตลอดชีวิตหรือตลอดอายุการทำงานของที่เราอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะเราจะทำหน้าที่เดิมไปตลอดชีวิตได้เงินเดือนเท่าเดิมทำงานแบบเดิมไม่ต้องก้าวหน้าทำงานแบบเดิมเรื่อยๆเรามีความสุขดีแล้วเราวางแผนแบบนี้ไหมครับ ถ้าวางแผนแบบนี้ผมว่าแปลกทีเดียวนะก็แสดงว่าเราอาจจะเหมือนกับเยเรมีย์ว่า underestimate หรือประเมินตัวเองต่ำเกินไปคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ไม่มีใครไม่ชอบความเจริญก้าวหน้าทุกคนชอบความเจริญก้าวหน้าทุกคนอยากได้การโปรโมทอยากได้การปรับขึ้นเงินเดือนทุกคนชอบแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองจำเป็นที่จะต้องมีความพร้อมหรือมีศักยภาพมีความสามารถที่จะสามารถรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆเหล่านั้นที่ให้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่ากับเราด้วยนะครับดังนั้นวันนี้อยากจะหนุนใจพวกเรานะครับเยเรมีเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้เผยพระวจนะที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่ตัวเขาเองก็มีข้ออ้างไม่ต่างจากพวกเราเลยนะครับเวลาที่ถูกเรียกออกมาทำบางอย่างที่มันยากนะครับคือสิ่งที่เขาต้องทำก็คือพูดความจริงที่คนอื่นไม่ชอบอะครับ พี่น้องเคยรู้บางทีเรารู้ความจริงแล้วเราต้องไปพูดแต่รู้ว่าคนนี้ไม่อยากฟังแน่ๆเนี่ยเคยไหมฮะ เราต้องพูดความจริงในสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยาก ลำบากจริงๆนะครับดังนั้นเขาต้องเตรียมใจนะครับที่จะไปพูดความจริงที่คนอื่นไม่ชอบเนี่ยด้วยความรักความห่วงใยหวังดีนะครับแต่เรารู้นะครับถ้าเกิดพี่น้องมีโอกาสอ่าน52บทเนี่ยจะพบว่าเขาถูกตอบสนองไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่มีใครชอบเขาเลยบางคนเรียกเขาว่าคนขายชาติด้วยซ้ำเพราะเขาบอกว่าให้ยอมแพ้เถอะเพราะว่าพระเจ้าทรงใช้ไอ้ต่างชาติเนี่ยนะมาตีสอนพวกเราเราจำเป็นต้องยอมรับการตีสอนนี้นะครับก็เหมือนกับเราไปบอกให้ชาติตัวเองยอมแพ้ศัตรูเนาะนะครับดังนั้นก็ไม่มีใครชอบเขาแต่เขาก็จำเป็นต้องพูดพูดไปก็ร้องไห้ไปเพราะอะไรครับเพราะไม่อยากพูด นะครับพูดไปก็ร้องไห้ไปเพราะพูดแล้วคนที่เคยรักเคยชอบก็ไม่ชอบเขา แต่พระเจ้าทรงให้เขาพูดนะครับและสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับถูกบันทึกเอาไว้ในพระวจนะของพระเจ้าแปลความว่าที่เราได้อ่านทุกวันนี้นะครับมันเป็นผลจากการที่พระเจ้าดลใจและก็อยากให้เราทุกคนเนี่ยมีส่วนที่จะรับรู้ว่าบางครั้งเราอาจจะต้องขึ้นมาทำบางอย่างที่เราอาจจะไม่พร้อมทำหรือไม่อยากทำแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเราจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องนี้และเราจะเตรียมอย่างไรพระคำของพระเจ้าบอกกับเราในข้อสุดท้ายบอกว่าอย่าว่าเจ้าเป็นเด็กเพราะว่าเจ้าต้องไป หาทุกคนที่เราใช้ให้เจ้าไปและเราบัญชาเจ้าอย่างไร บ้างเจ้าเพียงพูดทำไมฮะ เจ้าก็ต้องพูดใช่ไหมฮะแปลความตรงๆง่ายๆก็คือว่าเมื่อพระเจ้าใช้ให้ทำอะไรก็ทำสิ่งนั้น นะครับไม่ซ้ายไม่ขวาบอกว่า1ก็ทำ1บอก2ทำ2บอก3ทำ3นะครับเพียงเท่านั้น ง่ายไหมครับ ดูเหมือนน่าจะง่ายนะครับแต่เวลาพระเจ้าบอกให้เราทำอะไรมักจะไม่ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับเรารู้ล่วงหน้าบอกว่าเอาละเดี๋ยวอีกประมาณ3เดือนนะเราจะถูกโปรโมทเป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นหัวหน้าแผนกเงินเดือนจะขึ้นอีกประมาณ 30% เราจะเตรียมตัวยังไงครับ บางคนบอกว่าอาจจะเตรียมตัวแล้วนะซื้อกับแกล้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเตรียมฉลองนะฮะส่วนใหญ่คนเราชอบเตรียมฉลองนะครับแต่ว่าน้อยคนที่จะเตรียมตัวสำหรับ ตำแหน่งงานใหม่และความรับผิดชอบใหม่ว่าเราจะทำอย่างไรได้มากขึ้นแม้กระทั่งผมเองเนี่ยไปเป็นครูอาจารย์พิเศษในสถาบันพระคริสตธรรมนะครับสถาบันพระคริสตธรรมคือคนที่เรียนมาเพื่อจะเป็นผู้รับใช้เหมือนผมเนาะหน้าที่หลักๆของเราเนี่ยก็คือสอนพระคัมภีร์เทศนานะครับผมก็ถามบอกว่าเอาถามนักเรียนหน่อยนะครับหน้าที่อะไรของผู้รับใช้ที่เรารู้สึกว่าไม่อยากทำที่สุดไม่อยากทำที่สุดเลยนะครับผมก็ถามทุกปีเลยนะครับคำตอบคืออะไรรู้ไหมฮะคนที่เคยเรียนมา <laughs> อาจารย์โป่งนะฮะเคยเรียนมานะอาจารย์มนัสนะอาจารย์ฟลุกตอบเหมือนกันทุกปีเลยอะไรก็บอกโอ้อาจารย์ครับผมไม่อยากเทศนาครับแปลกมากนะครับคือเรียนมาเป็นนักเทศนะครับแต่ไม่อยากเทศเพราะเขาบอกว่าเวลายืนอยู่ตรงนี้มันเต็มไปด้วยแรงกดดันนะครับเพราะว่าคนข้างล่างเนี่ยก็อาวุโสกว่าเราใช่ไหมครับทั้งวุฒิภาวะก็มากกว่าเราประสบการณ์ชีวิตก็มากกว่าเราเขาก็รู้สึกว่าเขาจะทำอะไรจะไปแบ่งปันอะไรแต่พระคัมภีร์ตรงนี้บอกกับเรานะครับเยเรมีนะครับเขาเป็นเด็กเขามีประสบการณ์ชีวิตน้อยก็จริงแต่พระเจ้าบอกว่าให้เขาไปพูดในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้พูดพูดง่ายๆคือเหมือนกับเราไปอ่านราชโองการของกษัตริย์นะครับแค่บอกว่าพระเจ้าอยากให้คุณทำอะไรอยากให้คุณทำอะไรนะครับวันนี้อยากจะหนุนใจพวกเรานะครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าหรือไม่ก็ตามนะครับเราเองต้องเตรียมความพร้อมสำหรับตั้งแต่วันนี้สำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรืออีกไม่กี่นาทีข้างหน้าอยู่เสมอนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตไปวันๆได้เวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะครับและเราพบว่าปีนี้เราแก่ขึ้นไปเยอะเลยใช่ไหมครับถ้าเราไม่โกหกตัวเองนะครับผมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแก่ขึ้นมากเลยนะครับเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับผมไม่ค่อยมีคนที่จะให้ผมยกมือไหว้แล้วนะครับมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไปที่ไหนเนี่ยเรียกพี่เขาก็โกรธแล้วนะครับคือเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปจ่ายค่าทางด่วนเนี่ยเอาขอบคุณครับพี่บอกเขาทำเมื่อก่อนเขาจะยิ้มนะดีใจที่คนเรียกพี่ให้เกียรตินะครับเดี๋ยวนี้ไปเรียกขอบคุณครับพี่เขาโกรธเลยนะแล้วส่องกระจกฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะเพราะเราเนี่ยเริ่มมีวุฒิภาวะแล้วนะครับดังนั้นพี่น้องที่รักครับถ้าเกิดว่าเราเองต้องการความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเราต้องเตรียมความพร้อมตอนนี้ที่เรายังไม่มีหน้าที่นั้นเพื่อวันข้างหน้าวันที่เราไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันที่เราไม่ได้พร้อมเลยเราจะสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราได้ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เราขอการอวยพรจากพระเจ้ามาถึงพี่น้องโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนทุกท่านทั้งที่อยู่ในห้องนมัสการแห่งนี้ทั้งที่ชมผ่านระบบออนไลน์และรับชมย้อนหลังขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาสิ่งใดที่เราขาดอยู่ความสามารถของประทานพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างปากสร้างลิ้นและพระเจ้าจะทรงประทานความสามารถทุกอย่างให้กับเยเรมีอย่างไรก็ขอพระเจ้าทรงประทานอย่างนั้นให้กับพวกเราที่ต้องการสิ่งเหล่านั้นด้วยขอพระเจ้าอวยพรและขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตสามารถทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ในวันนี้ ให้เรามีความสามารถที่เพิ่มพูนขึ้นมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นเพื่อเราจะเป็นคนที่สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอการอวยพรของพระองค์มาถึงพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้เราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมนขอพระเจ้าให้พรนะครับสวัสดีครับ